ข้อได้เปรียบเมื่อคุณเลือกใช้แผ่นยาง NR แผ่นยาง NR เป็นแผ่นยางชิ้นเดียวค่ะที่ได้มาจากธรรมชาติ ผ่านการปรับปรุงคุณสมบัติเพื่อให้ได้เป็นแผ่นยางที่ดีที่สุดพร้อมให้คุณใช้งาน และนี่ก็คือข้อได้เปรียบเมื่อคุณเลือกใช้แผ่นยาง NR ข้อแรกก็คือแผ่นยาง NR เป็นแผ่นยางที่ได้มาจากธรรมชาติ สามารถผลิตได้ภายในประเทศ ส่งผลให้มีข้อได้เปรียบทางด้านราคา ข้อที่ 2 แผ่นยาง NR เป็นแผ่นยางที่มีความยืดหยุ่น มีความเหนียวรองรับแรงกระแทกได้ดีสำหรับการใช้งานปูพื้นกันกระแทก แนะนำให้ใช้แผ่นยาง NR ที่มีความหนา 3 มิลลิเมตรขึ้นไป ข้อที่ 3 แผ่นยาง NR สามารถทนการสึกทนการขัดถูได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ สามารถทนการสึกทนการขัดถูได้ใกล้เคียงกับแผ่นยาง NBR และแผ่นยาง SBR เมื่อเทียบกับสูตรการผลิตแบบเดียวกัน ข้อที่ 4 แผ่นยาง NR สามารถทนต่อแอลกอฮอล์ ทนต่อน้ำมันเบรก นอนปิโตรเลียมได้ และข้อที่ 5 ก็คือแผ่นยาง NR นั้นทนต่อน้ำ ทนต่อการใช้งานที่อุณหภูมิต่ำได้ดีค่ะ ซึ่งมีช่วงอุณหภูมิการใช้งานอยู่ที่ -50 องศาเซลเซียสจนถึง 100 องศาเซลเซียส และนี่ก็คือข้อได้เปรียบเมื่อคุณเลือกใช้แผ่นยาง NR และทริคการเลือกใช้แผ่นยาง NR ให้คุ้มค่ามากที่สุด ควรจะเลือกแผ่นยาง NR ที่มีค่า tensile strength ที่สูงมากกว่า 7 เมกะปาสคาล เพื่อให้คุณได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และใช้งานได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ และที่ Hyper Sheet เราก็มีแผ่นยาง NR ที่มาพร้อมกับค่า tensile strength ที่สูงมากกว่า 7 เมกะปาสคาล มาพร้อมกับความหนา 2 มิลลิเมตรจนถึง 25 มิลลิเมตร หน้ากว้างสามารถทำได้สูงสุดถึง 1.5 เมตร ความยาวต่อม้วน 10 เมตร มาพร้อมกับการบริการรับตัดตามแบบและติดเทปกาวเพื่อให้คุณสะดวกต่อการนำไปใช้งานมากที่สุด หากคุณสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยาง NR สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ HyperSheet ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIRUBBER หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 เราพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยาง กล้วย PTI Group Marketing Engineer